มันก็เล็ก
ลุงครับโอ้โหฟังคุณลุงตะกี้บอกวิธีกุดเข่าแบบบ้านๆวัวเราจะได้ไม่ต้องมีเข่าสูตรคุณลุงทำไงอะครับผม
อ่า
ลองเล่าให้พี่น้องชาววัวกันฟังหน่อยนะกุดเข่าวัวทำเข่างัวครับ ผมทำกันยังไง
ใช้ปูน ใช้ปูนกับสีผึ้งใช้ปูนกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่เราหานี่แหละ
อ่ะป้าก็ได้ครับผม ปูนกินหมากเรานี่แหละ
ปูกินหมาก
จ้ะปูนแดงๆเนี่ย
ครับ แล้วก็
มาใส่มือเข้าก็เอาน้ำผึ้งใส่แล้วก็ยีให้มันเข้ากัน
ขยี้
แล้วก็ไปทาเขางัว
ลูกงัวต้องตอนกี่เดือนนะฮะ ออกมาได้กี่เดือนฮะ
กี่กี่เดือนไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
กี่เดือนไม่เกี่ยว
แต่อย่าให้มันขึ้นเขา
อ๋อต้องตอนน้อยๆ
ยัง แล้วก็ทาไปเรื่อยๆ
ทาไปเรื่อยๆมัน
อ๋อ ต้องถาบ่อยๆ ไม่ใช่ถาครั้งเดียว
อืม
ใช่
ทาเรื่อย
มัน
จ้ะ
มันเขาเขา
มันไม่มีแผลไม่มีอะไร มันก็จะแดงไปเฉยๆไม่
ฮะ ไม่เจ็บไม่ปวด
ๆอืม
เป็นไร
อ๋อ แต่ต้องค่อยๆ ทาไปเรื่อยๆ ทา
ทาไปเรื่อย
ทาตั้งแต่เล็กๆทา
บ่อยขนาดไหนฮะ
ๆเฮ้
ตั้งแต่เล็กประมาณกี่ประมาณกี่ที
เฮ้เวลามีเวลาก็ทาไปเรื่อย
ประมาณกี่ครั้งฮะ
ไอหัวแดงนะประมาณหกเจ็ดครั้ง
ทาไปเรื่อยๆ
หกเจ็ด
อ๋อ ประมาณสักหกเจ็ดครั้ง ไม่มีโผล่มาสักตัวของคอกเรานะ
โผล่โผล่โผล่เหมือนกันนะแต่ว่าพอโผล่เข้ามาแล้วก็ยาใหม่
ทาไปเรื่อย
อ๋อ เข่าก็จะไม่แหลม
ๆ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่แหลม
อืมเป็นไงวะทาเซล
อ่ะได้ไม่
นู้
ทา
เป็นไรครับผม อ่ะพี่น้องนี่เป็นอีกสูตรหนึ่งของลุงเขาที่ใช้มานมนานแล้วเหมือนกัน
โอ้โห
ครูป่าครูดงจะก็เลี้ยงงัวเนี่ย
อ่ะพี่น้อง
นวด แอกเอิกขายเฉยมีหมด
เอาพี่น้องเอาลองไปใช้กันดูเนาะอืม